วิธีสร้างเครื่องของถอยแบบแมนแบบนี้เนาะเข้ามาหน้าแอปหน้าแอปมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีหลายๆแบบเดินหนะ้าแอปมันจะบวคือกันเข้ามาตัวนี้ถขาแบบหนึ่งเมื่อเขามาตัวนี้แบบาาล้วถทว่าเฮายยกใดเครื่องตัวใดแมนเฮา,าไปเหลือกอยู่ในนี้เนาะแต่ว่าคงเฮาแมนเฮาเหาเาเลือกเอาไว้แล้วเคขื่องเนาะ เ,เหลือเอาไว้จะเป็นสูงตัวนี้เนาะสูงสูงของผู้ชายตัวนี้แล้วเขาก็กดเขาไปเลยค่ะแป๊บนึงกดเข้ามามันจะเป็นหนาแบบนี้แล้วเขาก็บยักเหลือกว่าห้านค่าตัวใดดีด ตัวใดใดขายหลายโบเขาจะมาเบิ้งหยดจากตัวนี้วิธีเลือกหานค้าว่าเครื่องจะต้องมาตรงปกรุกโบแบบนี้เขาก็เขามาเบิ้งตัวนี้หยดขายของข้าเจา้า้าวานหยดขายของข้าเจ้าหลายแสดงว่าหานค้าตัวนั้นเครื่องตรงปุกแล้วก็เครื่องงามอีกแล้วก็ลงมาหลุมเนาะตัวนี้แม่นจะเป็นตัวทีว่าเขาเจ้าซื้อไปแล้วแล้วเขารีวิวให้ห้านค้าอีกทค่หนึ่งสำหรับหูบตัวนี้ แล้วเราจะมาเบิงอยูวันนี้เนาะเบิรงดาวตัวนี้ทาวาเป็นแดงแต่สงดาวหรือวาสามดาวแมนแสดงว่าเครื่งบองงามปานใดทาว่าเป็นสีดาวขึนไปตัวนี้แมนสีจุนหาแล้วเนาะแมนโอเคอยู่แล้วการหยดขายหยดขายคงทานกับหลายตัวนี้แล้วเราจะมาเลือกเราจะเลือกสีก่อนเนาะสีมันเราจะเอาเป็นสีตัวนี้เนาะ เอาเอาเป็นสีตัวนี้มันจะขึ้นราคาอยู่นี่ราคาจะเป็นเงินหยวนเนาะเอาเอาสีตัวนี้แล้วเฮามาขิกมาเลือกใส่เบอร์ที่ว่าเฮาจะใส่เฮาจะใส่เนาะเบอร์ที่เฮาจะใส่เหมือนเอาเบอร์สามสองสูงผู้ชายเนะาะทว่าเฮาถาว่าจะเอาเขาไว้ในกระตาไว้ก้น,นเหมือนเขาตัวนี้ต่ เขาจะสร้างเลยเหมือนเขาตัวสีแดงนี่กดเข้าไปเลยเมื่อกดมาเขาจะเหลือบเขาจะเหลือก,อ,กอ่าคนทรงเนาะที่ว่า้านค่าจะทรงให้เขาเขากดเข้ามาเหลือบลิซ่าเขาจะใส่เป็นคนทรงของตัวนี้กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะราคามันก็ขึ้นมาอยู่นีาแล้วหากดเขาไปตัวสีส่งนี่เลยกดเข้าไปมันจะหจายใจเงินผ่านอาลีเพย์เนาะแต่ว่าเขาบบมีบัญชีของเ,เงินหยวนเขาจะจ่ายเป็นผ่านบัตรอ่ามาสเตอร์การ์ดจะเป็นบัตรบัตรของตัวนี้เนาะ,ะตัวนี้แล้วเขาก็ ใหายใจผ่านอารีเฟ่ของกรใส่รหัสเข้าไปเลยแต่ว่าเขาจะจ่ายผ่านบัตรมาสเตอร์การ์ดเนาะเพราะว่าเขาบบมีบัญชีเงินหยวนซํำนีก็ถือว่าสำเร็จแล้วในการสร้างเครื่องแต่จีนมาเนาะอันนี้เป็นเขา,าบได้ยู้ภาษาจีนเดอ้อแต่ว่าอาศัยว่าเขาเคยเหด แล้วก็จื้อเอาแบบนี้สืส่อเดเเวลามันเาสร้างสําเรจเนาะมันจะเคียนว่านําใส่บัตรแบบนี้มันจะตัดเงินเขาไปแล้วตัวนี้เนะาะหลังจากที่ว่าห่อซางเครื่องแล้วแล้วเนาะหฮาย่างมากวดเบื้องว่าห่ร้างไดโบแล้วก็ออกมานะออกมาให้มันเป็นเป็นหนาแบบนี้ หนาเล็กแบบนี้เนาะแล้วเขาก็กดเข้ามาตัวนี้เวลาเขาสร้างเขาสร้างออกไปปุ๊บเนาะมันจะอยู่อยู่ตัวนี้เขาเหลือกเอาไว้ะนะะเขาเหลือกเอาไว้ยังบด้จ่ายเงินมันจะอยู่ตัวนี้เมื่อเขาจ่ายเงินแล้วมันจะเข้ามาตัวนี้จ่ายเงินแล้วมันจะเข้ามาตรงนี้หลังจากที่ว่าเขาจ่ายแล้วห้านค่าไปซุ้งให้คุณซุงแล้วมันจะเข้ามาตัวนี้ตัวรดนี่ ก็ขามาตัวนี้เบิ้งก็ได้ตัวนี้มันเขาสร้างมาก่อนแล้วเนาะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วกัตัวนี้หล,ลังจากที่ว่าหาน่าไปซุ่งให้คนซุ่งแล้วเนาะ,ะประมาณทิศหนึ่งหรือว่าไวัยสุดก็สามสี่มือถ้าว่ามันมาหอดเหล่าแล้วมันจะมาอยู่ตัวนี้มันจะมาอยู่ตัวนี้ ถ้าว่ามันมาตัวนี้แล้วเหม็นแสดงว่าเครื่องมาฮอสางเหล้าแล้วเนาะเขาสามารถาเขาสามารถกวดเบื่งในนี้ก็ะได้หรือว่าเขายังหู้ว่ามันมาฮอดเล้าแท้หรือโบเ้องลิกเขาไปแบบนี้ก็ไดลิกเขาตัวนี้แล้วก็เขามา ฮาจะเอาว่าโค้ดมันไปกวดอีกเถื่อนหนึ่งเนาะเพื่อความแน่ใจบางเถื่อคุณทรงที่เขาเจ้าเอามาหัวสร้างลราแล้วแต่ว่ายูอันอยูสร้างพนักงานยังโบทันโบทันได้จัดเครื่องให้เฮาเถื่อจะเอาไปเอาเครื่องก็ยังโบได้เนาะเฮาเขามาแล้วมันจะเห็นรหัสตัวนี้เนาะรหัสว่าโค้ดเฮาก็คัดลอกไปแล้วมากวดอยู่ในวีเซด มันจะมีตัวเหห์ขวดเนะาะเฮก์กขวดขไปตัวเฮาคัดลิคัดรองลิงเมื่อกี้แล้วก็กวดอ่าถ้าว่ามันมันขึ้นสีเขียวแบบมีแสดงว่าเครืองมาหดสางแล้วแล้วเขาจะเขียนใส่หนียว่ะเขาจะเขียนใส้นียว่ะเครืองหอดสางเราแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มันเครืองทีว่ามาหดแล้ว แล้วคยก็ได้ไปเอาเครื่องมาแล้วฮะนะเขาจะก็จะเขียนว่าได้เส้นหับเื่องออกไปแล้วแบบนี้ถาว่ามันหดแล้วเนาะเขาสามารถไปเอาได้แต่ว่าตัวนี้เป,ปเามาแล้้ <c oughs> แล้วกาท่าว่าตัวไดที่ว่ามันยังบหวหดเนาะอาจะกวดไห้เบิงตัวตัวใดที่คือคือแบบนี้มันยังบหวหดเนาะคือเข้าไปตัวนี้ซะ เสือตัวนี้าถามันยังบบหอดลาวมันจะเขีนยนเตะจะเห็นราหัดวราคูึ้นมานี่ล้วเขาก็ขัดลอกลิ้งเอาแล้วไปกวดอยู่จะมีแอปตัวนี้เขาลบออกอตูที่เขาขัดลลงกิงใส่เตะตัวนี้ยังบบหอดลาวเถือ่อเนาะมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เราเขาจะจะเขียนใส่ว่าคนสุง ได้สุงออกจากสางกวนจูแล้วตัวนี้แต่ว่ายังบ่ฮอดลาวถั่วเด้อถ้าว่าฮอดลาวมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็เขียนว่าเครื่องฮอดสางลาแล้วแบบนี้และทั้งหมดนี้ก็เป็นการสร้งเครื่องของขอยเนาะที่ว่าสร้งจากแอปเถาเป่าตามภาษาของคนที่ว่าบ uh ่ฮู้ภาษาจีนเลยเนาะตัวนี้อาศัยแต่อ่า เบื้งนำข้เจ้ามาแล้วก็มาเหตเองแล้วก็จื้อเอาบางโต๊วก็ใส่แอปแปลภาษาเอาแบบนี้เนาะเอาบด้ฮู้ภาษาจีนยังบร้ฮูภาษาจีนจักหน่อยเลยเนาะตัวนี้แล้วก็ไยทีว่าสนใจอยากสร้างเครื่องจากาจีนมาอยากได้ตัวใดส่้งหูมาหลดเนาะแล้วเฮาจะโศกอยู่ในแอปนี้ให้ห้ามโฮงว่าเครื่องงามแล้วก็ตรงปกอีกลีตัวนี้ อาทาประมาณทิดเนืงทิป้ายกระไดหรือว,ว่าไหวสุดกระซี่มือหามือแบบนี้กระไดเคืองแล้วห้ามหงว่าง,งามเด้อสนใจซุ่มเขามาได้เด้อสุ่งหูเขามาได้เด้อขอบใจบายบาย